สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับครูแจนคนเดิมนะคะ ในครั้งที่แล้วนะคะ เราได้ทำกิจกรรมสำรวจกราฟของ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองบวก k เมื่อ a ไม่เท่ากับ 0 กันไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ นักเรียนนะคะจะได้ลองใช้ความรู้ที่เราได้จากการทำกิจกรรม มาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะได้ทำแบบฝึกหัดนะคะ คุณครูขอพานักเรียนไปทบทวนลักษณะทั่วไปของกราฟของ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองบวก k เมื่อ a ไม่เท่ากับ 0 กันก่อนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ คุณครูขอทบทวนลักษณะทั่วไปของกราฟของสมการ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองบวก k เมื่อ a ไม่เท่ากับ 0 ก่อนนะคะนักเรียน กราฟของสมการนี้นะคะก็จะเป็นพาราโบลาค่ะ ที่มีแกน y เป็นแกนสมมาตรนะคะ โดยที่ถ้า a มากกว่า 0 นะคะ เราก็จะมีกราฟเป็นพาราโบลาหงายนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีจุดต่ำสุดแต่ไม่มีจุดสูงสุดค่ะ แต่ถ้า a น้อยกว่า 0 นะคะ กราฟที่ได้ก็จะเป็นพาราโบลาคว่ำซึ่งกราฟนะคะก็จะมีจุดสูงสุดแต่ไม่มีจุดต่ำสุดค่ะ ต่อไปนะคะ จุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดของกราฟนะคะ ก็จะอยู่ที่จุด 0k นั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะได้ค่าต่ำสุดหรือค่าสูงสุดของ y ก็คือ k นั่นเองนะคะ โดยที่ถ้า k มากกว่า 0 นะคะนักเรียน จุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดของกราฟเนี่ยก็จะอยู่เหนือแกน x แต่ถ้า k น้อยกว่า 0 นะคะ จุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดของกราฟเนี่ยก็จะอยู่ใต้แกน x นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ กราฟของสมการ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองบวก k นะคะ ก็จะเป็นภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานกราฟของสมการ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองนั่นเองนะคะ โดยที่ดูที่ค่า k เหมือนกันค่ะ ถ้า k มากกว่า 0 นะคะ เราก็จะเลื่อนกราฟต้นแบบของเรานะคะ เลื่อนขนานขึ้นไปตามแนวแกน y เป็นระยะ k หน่วยนั่นเองนะคะ แต่ถ้า k น้อยกว่า 0 นะคะ เราก็จะเลื่อนขนานกราฟต้นแบบของเรานะคะ ลงมาตามแนวแกน y นะคะ เป็นระยะค่าสัมบูรณ์ของ k หน่วยนั่นเองค่ะ เอาละค่ะนักเรียน เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ จงเขียนกราฟของสมการ y เท่ากับ -2 x ยกกำลังสองบวก 3 นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าสมการของคุณครูนะคะ อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองบวก k เมื่อ a ไม่เท่ากับ 0 นั่นเองนะคะ เราจะใช้ความรู้เรื่องของลักษณะทั่วไปของกราฟที่เราได้จากการทำกิจกรรมมาช่วยในการทำตัวอย่างนี้กันนะคะ พิจารณากราฟของสมการนี้กันค่ะ เมื่อเราดูจากสมการนะคะ เราจะเห็นว่า a ของเรานะคะก็คือ -2 ซึ่งน้อยกว่า 0 เราก็จะได้ว่ากราฟเป็นพาราโบลาคว่ำนะคะ แล้วก็แกน y นะคะเป็นแกนสมมาตรนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ จุดสูงสุดของกราฟนะคะ เราก็จะไปดูที่จุด 0k นั่นเองนะคะ ซึ่งในที่นี้เราก็จะได้ว่าจุดสูงสุดของกราฟนะคะ ก็คือจุด 03 นั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็จะได้ค่าสูงสุดของ y ก็คือ 3 ด้วยเช่นกันนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะเราก็จะหาพิกัดของจุดต่างๆ ที่อยู่บนข้างเดียวกันของแกนสมมาตรนะคะคุณครูขอเลือกค่า x ที่อยู่ทางขวาของแกนสมมาตรของเราแล้วกันนะคะคุณครูก็กำหนดค่า x แล้วก็หาค่า y ที่สอดคล้องได้ออกมาดังตารางนี้นะคะ จากนั้นนะคะคุณครูก็เอาคู่อันดับที่ได้จากตารางนี้นะคะ ไปลงจุดนั่นเองนะคะนักเรียน จากนั้นนะคะคุณครูก็เขียนเส้นโค้งเรียบผ่านจุดทั้ง 4 จุดของคุณครูนะคะ ก็จะได้เช่นนี้นะคะ แล้วก็คุณครูก็วาดนะคะ เส้นกราฟทางด้านซ้ายนะคะ ให้สมมาตรกับทางด้านขวาของคุณครูนะคะ คุณครูก็จะได้กราฟของสมการ y เท่ากับ -2 x ยกกำลัง2บวก3 ดังรูปค่ะ ต่อไปก็เป็นตาของนักเรียนนะคะ ในการทำแบบฝึกหัดแล้วล่ะค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนเขียนกราฟของสมการ y เท่ากับเศษ1ส่วน4 x ยกกำลัง2ลบด้วย1นะคะ เหมือนเดิมค่ะ คุณครูเตรียมกระดาษกริดไว้ให้นะคะ ถ้านักเรียนจะใช้นะคะ นักเรียนไปดาวน์โหลดได้ในระบบนะคะ แล้วก็เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูเฉลยพร้อมกันค่ะเอาละค่ะนักเรียนเรากลับมาดูเฉลยพร้อมกันนะคะ จากสมการนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าสมการของคุณครูนะคะ อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax ยกกำลัง2บวก k เมื่อ a ไม่เท่ากับ 0 นั่นเองนะคะ นักเรียนบางคนอาจจะบอกว่าไม่เห็นจะบวก k เลยค่ะคุณครูคุณครูก็เปลี่ยนรูปให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ คุณครูก็จะได้เป็น y เท่ากับเศษ1ส่วน4 x ยกกำลัง2บวกกับลบ1นั่นเองนะคะ ค่า k ของคุณครูก็คือลบ1นะคะ ทีนี้เราก็จะมาพิจารณากราฟโดยใช้ลักษณะทั่วไปกันนะคะ เรามาดูกันที่ค่า a ค่ะ ค่า a ของเรานะคะก็คือเศษ1ส่วน4นะคะ มากกว่า 0 เราก็จะได้ว่ากราฟของเรานะคะเป็นพาราโบลาหงายนั่นเองนะคะ และจากลักษณะทั่วไปนะคะ เราก็จะได้ว่าแกน y นะคะเป็นแกนสมมาตรนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะได้จุดต่ำสุดของกราฟนะคะก็ดูที่จุด 0k นั่นเองนะคะซึ่งข้อนี้เราก็จะได้จุดต่ำสุดก็คือจุด0 ลบ1นั่นเองนะคะแล้วก็จะได้ค่าต่ำสุดของ y ก็คือลบ1นะคะ ต่อไปนะคะคุณครูก็จะหาพิกัดของจุดต่างๆที่อยู่บนข้างเดียวกันของแกนสมมาตรค่ะซึ่งคุณครูนะคะเลือกทางขวาของแกนสมมาตรนะคะคุณครูหาพิกัดของจุดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็คุณครูก็เขียนเส้นโค้งเรียบทางด้านขวาจากนั้นคุณครูก็เขียนเส้นโค้งเรียบทางด้านซ้ายให้สมมาตรกับทางด้านขวาคุณครูก็จะได้กราฟของ y เท่ากับเศษ1ส่วน4 x ยกกำลัง2ลบด้วย1ดังรูปนี้ค่ะนักเรียน เรามาทำแบบฝึกหัดกันต่อนะคะข้อนี้นะคะคุณครูกำหนดสมการมาให้4สมการนะคะกับเส้นกราฟ4เส้นนะคะคุณครูจะให้เวลานักเรียนจับคู่นะคะและเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วเรากลับมาดูเฉลยพร้อมกันค่ะ เรามาดูเฉลยกันเลยนะคะนักเรียนจะเห็นว่าสมการทั้ง4สมการของคุณครูนะคะอยู่ในรูป y เท่ากับ ax ยกกำลัง2บวก k เมื่อ a ไม่เท่ากับ0นั่นเองนะคะนักเรียนจะเห็นว่าจากสมการทั้ง4ข้อของคุณครูนะคะจะมีค่า k อยู่2ค่าด้วยกันนะคะก็คือ k เท่ากับลบ5ก็คือข้อ1กับข้อ4นะคะกับ k เท่ากับ2นะคะก็คือข้อ2กับข้อ3นะคะซึ่งค่า k ก็จะบอกว่าจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดของกราฟอยู่ที่ไหนนั่นเองนะคะนักเรียนจะได้ว่าข้อ1กับข้อ4นะคะมีจุด ต่ำสุดหรือจุดสูงสุดอยู่ที่เดียวกันนะคะซึ่งเผอิญนะคะค่า a ก็มากกว่า0ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ว่าข้อ1กับข้อ4เนี่ยเป็นพาราโบลาหงายที่มีจุดต่ำสุดนะคะอยู่ที่จุด0 ลบ5นั่นเองนะคะแต่ เส้นไหนล่ะระหว่าง C1 กับ C2 เราก็ต้องย้อนไปดูที่ค่า a นั่นเองนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าค่าสัมบูรณ์ของ a นะคะในข้อ4นะคะน้อยกว่าค่าสัมบูรณ์ของ a ในข้อ1นะคะก็จะได้ว่า กราฟในข้อ4บานมากกว่ากราฟในข้อ1นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าข้อ4นะคะก็คือตรงกับกราฟ C2 นะคะ แล้วก็ข้อ1ก็ตรงกับกราฟ C1 นั่นเองนะคะ เราเหลืออยู่2ข้อนะคะข้อ2กับข้อ3ซึ่งมี k เท่ากับ2นะคะแล้วเผอิญค่า a นะคะก็น้อยกว่า0ด้วยนะคะเราก็จะได้ว่ากราฟของทั้ง2ข้อนี้นะคะมีลักษณะเป็นพาราโบลาคว่ำนะคะที่มีจุดสูงสุดอยู่ที่จุด 02 นะคะ แต่เส้นใดล่ะนะคะ ระหว่าง C3 กับ C4 นะคะนักเรียนเหมือนเดิมค่ะ ดูที่ค่าสัมบูรณ์ของ A นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าค่าสมบูรณ์ของ A ในข้อ 3 นะคะ น้อยกว่าแสดงว่ากราฟก็จะต้องบานมากกว่านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่ากราฟในข้อ 3 นะคะ ก็จะตรงกับเส้นกราฟ C4 นะคะ แล้วก็กราฟในข้อ 2 นะคะ ก็จะตรงกับเส้นกราฟ C3 นั่นเองค่ะนักเรียน ก่อนจะจบตอนนะคะ เรามาสรุปกันค่ะ ลักษณะทั่วไปของกราฟของสมการ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองบวก k เมื่อ a ไม่เท่ากับ 0 เป็นอย่างไรนะคะ ข้อแรกนะคะ กราฟนะคะเป็นพาราโบลาที่เป็นรูปสมมาตรค่ะ แล้วก็มีแกน y เป็นแกนสมมาตรนั่นเองนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ค่า a นะคะก็จะบอกว่าถ้า a มากกว่า 0 เนี่ย เราก็จะได้กราฟพาราโบลาหงาย มีจุดต่ำสุดแต่ไม่มีจุดสูงสุดนั่นเองนะคะ แต่ถ้า a น้อยกว่า 0 นะคะ เราก็จะได้พาราโบลาคว่ำค่ะ มีจุดสูงสุดแต่ไม่มีจุดต่ำสุดนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะได้จุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดของกราฟนะคะ อยู่ที่จุด 0k นะคะ แล้วก็ค่าต่ำสุดหรือค่าสูงสุดของกราฟก็จะคือ k นั่นเองนะคะ ซึ่งในการสังเกตค่า k นะคะ ถ้า k มากกว่า 0 นะคะ เราก็จะได้ว่าจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดของกราฟนะคะ ก็จะอยู่เหนือแกน x นะคะ แต่ถ้า k น้อยกว่า 0 นะคะ จุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดของกราฟ ก็จะอยู่ใต้แกน x นั่นเองค่ะ และข้อต่อไปนะคะที่เราได้ก็คือกราฟของสมการ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองบวก k นะคะ ก็จะเป็นภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานกราฟ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองนั่นเองนะคะ โดยที่เราจะดูที่ค่า k เหมือนกันค่ะนักเรียน ถ้า k มากกว่า 0 นะคะ เราก็จะเลื่อนกราฟของ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองเลื่อนขึ้นไปตามแนวแกน y นะคะ ขึ้นไปเป็นระยะ k หน่วยนั่นเองนะคะ แต่ถ้า k น้อยกว่า 0 ค่ะนักเรียน กราฟของสมการ y เท่ากับ ax ยกกำลังสองนะคะ ก็จะเลื่อนตามแนวแกน y ลงมานะคะ เป็นระยะค่าสัมบูรณ์ของ k หน่วยนั่นเองค่ะนักเรียน และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะคะ แล้วเหมือนเดิมค่ะในตอนหน้านะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนไปดาวน์โหลดใบกิจกรรมรอคุณครูไว้เลยนะคะ และอย่าลืมค่ะ เตรียมกระดาษลอกลายไว้ด้วยนะคะ นักเรียน แล้วพบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ